สวัสดีครับ จากทางร้าน แบทวูฟ นะครับผมวันนี้เราจะมา พูดคุยเรื่องของ Frogskins Hybrid กับ Frogskins Range Asia Fit นะครับผมว่า สอง ตัวเนี้ยแตกต่างกันยังไง เท่าที่ดูภาพรวมๆเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมด้วยหน้าตาด้วยบล็อกเนี่ยจะคล้ายๆกัน แตกต่างกันที่ตัว Frog Hybrid นะครับผม Frog Hybrid จะเป็นขาโค้ง นะครับผมตัวเนี้ยอ่า จะจะทำให้เรารู้สึกใส่โค้งเข้ากับ ใบหน้าของหลังหูได้นะครับแต่ส่วน Frog Range นะครับขาเขาก็จะคล้ายๆเดิม นะครับ ด้วยดีไซน์หน้าตาจะเหมือนกันนะครับผมสามารถ Frog Hybrid เนี่ยสามารถถอดขาได้เหมือนกัน นะครับอ่า ถอดขาสามารถ mix กันได้เช่นกัน หน้าตาโครงสร้างคานบนจอล่างสามารถ mix กันได้เหมือนกันนะครับผม เท่ากับว่าเราสามารถซื้อได้ทั้ง Frog Hybrid แล้วก็ Frog Range อ่าเอามา mix รวมกันได้นะครับ ส่วนถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจาะตัวที่เป็น Frog Hybrid ก่อนนะครับตอนนี้โอเค Frog Hybrid เนี่ยขาเขาจะเป็นขาโค้งนะครับผม แล้วก็ดั้งเนี่ยจะเป็นดั้งยาง Unobtainium นะครับผม ก็คือ ก็ช่วยเรื่องของความกระชับ แต่ถ้าถามว่าถ้าใส่ในเรื่องของแฟชั่นใส่ของการจ็อกกิ้งเบาๆ ตัวนี้สามารถทำได้ แต่ตัวนี้ ตัว Range อ่ะอาจจะดูกระชับกว่า เพราะว่าปลายขาเนี่ยเขาเป็นยาง แต่ส่วนไฮบริดเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกจะไม่เป็นยาง นะครับ ดีไซน์เขาก็จะแบบเก๋ๆนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทางนี้ครับตัว Frog Hybrid เนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้สามสีนะครับ สีนี้ก็ สวย เปรี้ยวจี๊ดนะครับ สีออกเขียวๆนะครับ เลนเป็นเลน ruby เนาะแล้วก็มีตัวนี้อ่า เลน ตัวนี้เลนอะไรเนี่ย sapphire นะครับผมอ่า อย่างนี้ แต่พวกนี้เราสามารถถ้าเรามีหลายตัวเราเอามา mix เล่นกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นเลน violet นะครับ ตัว violet ก็สวยดีนะครับ สวยสวยงามเลย ถ้าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็แวะเวียนเข้ามาดูในร้าน Batwolf ได้นะครับผม มีทั้ง Frogskins Frog Range นะครับ แล้วก็ Frogskins Hybrid มีทั้งหมด สาม รุ่นตอนนี้ที่ออกใหม่ก็คือ สอง ตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้สามารถถอดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ได้เลย เราไป mix กันได้ เปลี่ยนคานบน อ่า เปลี่ยนคานล่าง อ่า วันนี้วันนี้วันจันทร์อยากใส่สีออกเหลืองๆหน่อยอ่าใส่ตัวนี้นะครับอ่าใส่ใส่คู่กับอ่าจอบนใสๆม่วงๆนิดนึงทำได้สามารถ mix ได้นะครับ mix ได้พวกนี้สามารถ mix ได้เลย ทั้งสองรุ่นนี้ครับสามารถด้วยสเปคเขาเนี่ยสามารถเอาไปทำกรอบสายตาได้ด้วยนะครับเพราะตัวนี้เขาจะบอกไว้เลยว่าเป็น สามารถสามารถเอาไปตัดแว่นสายตาได้นะครับผมถ้าไงก็ฝากร้านแบทวูฟไปด้วยนะครับผมถ้าสนใจยังไงแวะเวียนเข้ามาอยากได้ยังไงลองมาพูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณครับ